เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะฮะ แม่ โจนัทนะฮะยิงยัง สลับบล็อกไว้ฮะ
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be.
แต่มุมกลางซอยเปิดยัดมาลูกนี้มาถึงเจ้าไอยิงข้ามคานครับแหมได้หนึ่งๆนะฮะ
How about #lit? I think I should take it down. Let me take another selfie.
เล่นเร็วขึ้นมาครับอยู่ที่ออฟ แหมยังไม่ผ่านไอครับ แหมวันนี้ส่งเจ้าเบิร์กลงมาครับครึ่งหลังฮะเอาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับมาให้ทางด้านของเบิร์กครับแหมยังจับบอลไม่ได้ครับ
Wait, pause. Jason just liked my selfie.
เล่นสั้นขึ้นมาครับเสือ พ่าย
What a creep. Is that guy sleeping over there?
พาขึ้นมาเองครับ
Yeah, the one next to the girl with no shoes on.
ฝากมาที่เจ้านาย
That's so ratchet.
แต่นี้มาสวยครับเจ้านายเท้าซ้ายมองด้านใน ยิงยัดเสาแรกยังไม่ผ่านเจ้าออฟครับ
Definitely bought all Who goes out on Mondays?
ฉลับออกหลังไปครับอย่างได้เป็น เตะมุมนะฮะของกลางซอยครับ
Okay, let's go take some shots. Oh no. Ugh, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind. I'm fine.
เล่นเร็วมาครับอยู่ที่เจ้านาย
Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here?
ขึ้นมาเจ้านายอีกที
Oh my god, Jason just texted me. Should I go home with him?
ใช้ตัว บังอยู่นะฮะ
I guess I took a good selfie.
ปั๊มกับทางด้านของนะครับได้เป็นลูกทุ่มฮะของกลางซอยครับ บีบเกมสูงเลยฮะทางด้านของเสียวพ่ายครับ ยังไม่มีตัวทุ่มครับทุ่มยัดมาตรงกลางครับอยู่ที่เบิร์ก จะพลิกหลบปั๊มกันอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายครับทางด้านของบอลนะฮะเคลียร์ทิ้งออกข้างไปครับเล่นปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ทุ่มมาให้เจ้านัด ใช้ตัวบังแล้วคืนมา ไหลมาครับด้านซ้ายครับเป็นเจ้านายนะฮะ ทำท่าเหมือนจะยิงครับแล้วก็ลองยิงเลยฮะไม่ผ่านเจ้าหนุ่มครับ อยู่ที่เจ้าออครับแหม ล็อกมาสวยครับ เด่นสั้นๆกับทางด้านของเจ้าเบิร์ครับไหลมาด้านซ้ายครับคุณเดช เดชมองข้างหน้า หาบอลขึ้นเองแล้วเปิดเข้าข้างในยังไม่ผ่านครับ มีกักกันแล้วมาเข้าทางปืนของเจ้านายิงลูกนี้หายเลยครับเรียบร้อยเลยฮะนี่แหละฮะกูหลังครับแม่ไม่สกัดนะฮะไปกักกันนะฮะ
โอ้โห นี่ถวายมาเลยครับ ถวายแบบเป็นพานทองมาเลยครับ
ใช่ครับพานทองนี่ฝังเพชรมาด้วยนะฮะ เข้าทางปืนของทางด้านของกัปตันทีมนะฮะทางด้านของหน้าครับแหมซัดลูกนี้ครับไม่เหลือฮะ
นี่คิดอะไรไม่ออกครับ กดสี่เหลี่ยมอย่างเดียวครับ
แหมนี่ฮะทำเป็นอย่างกับวินนิ่งเลยฮะกดสี่เหลี่ยมค้างไว้เลยครับ เรียบร้อยฮะ1-1ครับ เอาละครับกลับมาเท่ากันแล้วนะฮะ หนุ่มจะแหวกลูกนี้ครับ ยังได้ทุ่มครับของ เสียวพ่ายฮะ ส่วนทางของเจ้าไนท์ครับ ต้องบอกคุณว่าเอาเลยฮะ ทุ่มคืนมายังขึ้นเกมไม่ได้ครับต้องย้อนตั้งกันใหม่ครับเสียวพ่าย ใส่มาสวย ตามมาจังหวะนี้อยู่ที่เจ้านะ หาเลี้ยงแหวกเข้าตรงกลางแล้วเจ้านัทจะตัดลูกนี้ตัดไม่ได้ครับอยู่ที่เจ้าบอลชิปมาที่ทางด้านของเบอร์ครับแม่ตัวเก่าฮะขึ้นมาที่เดช นี่แหละฮะขึ้นเกมจากทางด้านซ้ายครับจุดเด่นของกลางซอยละหนุ่ม หลุมตัวยิงลูกนี้จับไม่อยู่แล้วจังหวะสุดท้ายยังตามรับไม่ได้ครับแม่ มีกระฉับเล็กน้อยครับ เปิดมาออฟถึงบอล เบิร์ดมาด้านขวาครับหนุ่มมองด้านในครับยังไม่จ่ายนะฮะ แม่ยังไม่ผ่านครับแล้วจะตัดสวนเลยมาที่เจ้าไอขึ้นมา3-1ครับไอดีดมาได้เป็นแรงลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โหเสียพ่ายฮะ เขาไปแท็กครับเมื่อสักครู่ครับอยู่ทางด้านซ้ายครับแม่เดี๋ยวดีดมาตรงกลางลูกนี้ครับยิงหายครับเรียบร้อยเลยฮะ ขึ้นนำเป็น2-1แล้วครับ
โอ้จัง ทีมเวิร์กนี่เยี่ยมยอดเยี่ยมจริงครับทางด้านเสี่ยวพ่ายครับ ขึ้นมาเนี่ยใช้จังหวะไม่เยอะ แค่2 ครั้งนี่เป็น2 ประตูเลยครับ
ใช่ครับนี่แหละฮะดักจังหวะดีๆครับตัดได้ก็อาศัยความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามนี่แหละฮะในการทำประตูครับของเสียวพ่ายครับแม่ถือว่าทำได้ดีครับ หลุยขึ้นมาต่อครับเสียวพ่าย ตัดเข้ามาที่เจ้าไนท์ ทะลุมาครับ คืนมาตั้งอีกทีครับด้านซ้าย
ต้องตุนไว้เยอะจริงๆนะเสี่ยวพ่ายเนี่ยแมตช์ที่แล้วเนี่ยเห็นนำเพื่อนบอยห่างๆมา3 ลูกสุดท้ายโดนไล่ตีเสมอเฉยเลยครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ประสบการณ์อาจจะสั่งสอนไปแล้วครับเพราะฉะนั้น เวลาเนี่ยยังไม่หมดเนี่ยบางที นับศพทหารไม่ได้จริงๆครับ
แหมยกสุภาษิตมาพูดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วลุยขึ้นมาครับกลางซอยครับอยู่ที่เจ้าหนุ่ม เป็นสั้นมาครับแต่มาเชยครับออฟมาที่คุณเดชฮะ ตัดเข้าตรงกลางหนุ่มหลุดมา ด้านขวาเบิกแต่งเข้าขวายิงลูกนี้ที่2-2ซ้ำลูกนี้เรียบเลยฮะเป็นทางด้านของเจ้าบอลนะครับดันสูงขึ้นมาครับเซนเตอร์ฮามฮะแม่ได้แปรจะจ่อครับไม่เหลือฮะ
ชุดนี้นี่จังหวะการเข้าทำนี่เสี่ยวพ่ายนี่ยืนมองทุกคนเลยครับ โอ้โหการทำชิ่งนี่มาตั้งแต่แดนตัวเองเลยครับทางด้านกลางซอยครับ แล้วค่อยๆเซตกันขึ้นมาผ่านมาตรงกลางจนถึงจบเนี่ยหน้าประตูนี่ ไม่มีอะไรที่จะไปหยุดได้นอกจากตาข่ายครับ
ใช่ครับแม่วันนี้ครับเจ้าบอลนะฮะเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับเลยฮะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแต่ว่าดันขึ้นไปยิงประตูครับแม่
นี่ได้ทั้งรุกทั้งรับเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ถ้าอยู่ลมนี่สบายเลยครับ
แม่ถือเป็นช่องทางของเขาแล้วฮะถ้าสีลมนะฮะ
ได้รุกทั้งรับ อันตรายครับ
ครับกลับมาเท่ากันแล้วฮะอยู่ที่2-2ครับแม่ ที่มัดพูดยังไม่ได้ขาดคำเลยฮะกลับมาเท่ากันแล้วฮะ ขี่มาด้านซ้ายครับคุณเดชฮะ ขายตัวบังอยู่ครับแม่จะทำตัวเป็นอินเดียนะฮะบังนะครับแม่ลูกนี้ก็ เสียทุนให้กับเสือพ่ายครับ
อย่างเดียวยังไม่โพกผ้าครับแม่
ถ้าโผกผ้าและขายถั่วเข้าไปชัดเจนแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับทางด้านของหนุ่มครับนี่แหละฮะแถว2ครับ
โอ้โหนี่เข้าเหรอครับ
ใช่ครับแต่เด็ดขาดจริงๆครับเต็มข้อเลยฮะกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยฮะบอลพุ่งแรงครับเป็นขีดพายุทะลุฟ้าเลยฮะ
โอ้มาอย่างกับ หนังจีนฟงหวินครับ เอาครับตามหลังแล้วครับเสี่ยวพ่าย ครั้งแรกของเกมครับ
นี่ครับใส่กางเกงสีแดงมันยิงดีอย่างนี้นี่เองครับ แล้วได้ยิงลูกนี้ยังทุบทิ้งครับแถว2ไม่มีครับแม่เจ้าหนุ่มครับเปิดมาข้างหน้าครับเบิก พลิกมาปั๊มกันอยู่แม่ยังเป็นเสียไพ่ครับตัดไปได้ไม่ผ่านหนุ่มอีกทีครับทะลุมาที่ขุนเดชครับ กระชากใส่ประตูลูกนี้จังหวะสุดท้ายแม่
เอาครับจากทางด้านหลังครับ
ใช่ครับ
โดนเตือนเลยครับต้องระวังครับ โอ้จังหวะนี้นี่ผู้ตัดสินให้เป็นยังไงครับ คีครับปิดครับนอกเขตครับไม่เข้าในเขตครับแม่
แหม นอกเขตนะฮะ
วัดแล้วครับผู้ตัดสินบอกไข่อีกเซนหนึ่งครับ
<laughs> แหมเล่นเร็วไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่มาถึงแมตช์ที่10 กว่านะครับ เรียกว่าต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับมันไปข้ามแดนมาแล้วครับ
นี่แหละฮะแล้วก็รับใบเหลืองฮะทางด้านของเจ้านาครับ
โดนแบบไม่น่าโดนจริงๆครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับคือกฎกติกาที่เรานำมาใช้เนี่ยเพื่อผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเหตุการณ์ทะเลาะกันแน่นอนแบบนี้ดีกว่าครับชัวร์ว่าครับ ตั้งกำแพงแล้วก็ซัดฟรีคิกกันเลยครับ
เป็นเจ้าออฟนะฮะขาขวายิงลูกนี้ติดบล็อกนะฮะ เดี๋ยวได้สวนกลับเร็วอยู่ที่ไอครับพาขึ้นมาด้วยกับออฟนะฮะแต่ขึ้นไม่ได้ครับต้องย้อนตั้งกันใหม่ครับ เอาแล้วต้องเร่งเกมแล้วนะของเสี่ยวพ่ายครับสกอร์เป็นรองแล้วฮะ พาขึ้นมาเองจ่ายมาด้านขวาครับอยู่ที่เจ้าไอพลิกเข้าด้านใน แต่มาลูกนี้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนั่นแหละฮะตีเสมอทันควันเลยครับเป็น3-3แล้วฮะ
ขึ้นมา ยอดเยี่ยมจริงๆครับตัดเกมขึ้นมาแล้วก็ทำจนได้ครับเสี่ยวไพ่เสมอ 3-3 นะครับโอ้โหตอนนี้นี่ดูไม่ออกจริงๆครับว่า ใคร จะชนะไปในเกมนี้ครับ
แหมเกมมามันเอาช่วงหลังครับมีประตูครับ
สนุกจริงครับคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีจริงๆครับใครพลาดนี่โดนเหมือนกันครับ
ใช่ครับตอนนี้ยังมองไม่ออกนะฮะออกได้3หน้าครับ เสมอหรือแพ้หรือชนะครับยังมองไม่ออกเลยฮะ
เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ คนเล่นก็ตอนนี้ก็กดดันนะครับเนี่ยคนเชียร์ก็กดดันเหมือนกันนะครับ ไป บางทีเนี่ยเวลาเชียร์บอลเนี่ยบางทีมันอาจจะลูกกลมๆนะครับ
ใช่ครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในนะฮะ
เตะกันไปเตะกันมามีตะข่ายรับครับ ไม่
แล้วชิงมาด้านซ้ายครับลูกนี้ครับกระโดดเข้ามาตรงกลางครับนะเคลียร์มาที่เจ้าหนุ่มครับ สวนเลยยังไม่ได้ครับโดนลุมสองลูกนี้ครับโดนลุมกินโต๊ะเปิดมายังติดทางด้านของออฟนะฮะ
จังหวะคลองบอลเนี่ยมั่นใจเกินไปครับเนี่ยโดนทีสองคนเนี่ย ก็น่าจะรอดยากครับ
เปิดยังฉลับนะฮะยังได้เป็นเตะมุมครับ
Now, rocking with will.i.am in.
แต่ก็ดันขึ้นมาลุ้นกันเยอะครับชนะพ่ายครับ เล่นสั้นๆเขี่ยมาแล้วยิงลูกนี้ก็ข้ามคานครับ
แหมใช้จังหวะไม่เปลืองนะฮะเสียวพ่ายครับมีโอกาสก็กดเลยฮะ สี่เหลี่ยมเลยฮะ
กดเยอะไปหน่อยครับลูกนี้
ใช่ครับ
กดค้างนานไปนิดนึง
ขีดมันเลยครับเป็นสีส้มครับ เกือบเป็นแดงแล้วฮะ
เขี่ยกันสั้นๆค่อยๆต่อว่ากันใหม่ครับ เปิดทะลุมา เอาเบิกให้เป็นด้านซ้ายบอย
ยังเป็นลูกทุ่มครับ แล้ว
เอาขอเปลี่ยนตัวแล้วทางด้านไอ
นี่ครับส่งศูนย์หน้าเจ้าดารินเบนครับลงไปครับ
ต้องบอกว่ายิงทุกแมตช์ครับเห็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับตัว lucky number แล้วฮะ
ถือว่าเป็นเยาวชนครับดูจากทรงผมก็รู้ครับ
เรียนนะฮะ เรียนนะครับทรงผมนะฮะ
ทรงผมนะครับนิสัยไม่ครับ
เป็นคนนิสัยดีครับ
แย่กว่าเกรียนอีกครับ
<laughs> นิสัยเป็นยังไงฮะ แย่กว่าทรงผมอีกใช่ไหม
ถ้าแย่กว่าเกรียนนี่แถวบ้านเรียกว่ากากเลยครับ แต่ไม่ใช่ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วดีนะครับต้องบอกว่าการเล่นออกกำลังกายมาเตะฟุตบอลเนี่ยมันทำให้ห่างกับยาเสพติดแล้วก็ การพนันแล้วไม่ว่าจะเป็นพวก คนที่ติดเกมครับบางทีคนเนี่ยติดเกมเยอะครับ วันๆก็เกมเศรษฐีเกมเศรษฐีครับ ไม่รู้จักกันก็ส่งมาให้ผมเฉยเลยครับ
<laughs> ก่อนหน้านี้ก็เป็นคุกกี้รันนะฮะ
ใช่ครับวิ่งไปวิ่งมาเริ่มไม่ไหวแล้วครับทุกวันนี้ก็เกมเศรษฐีครับสร้างแลนด์มาร์กกันครับ
<laughs> แหมแล้วมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับเป็น ฟรีคิกครับเป็นลูกฟาวครับเสียวไพ่ได้ฟาวนะฮะ
หลายๆที่ก็พยายามสร้าง academy ครับก็ให้เด็กๆเนี่ยห่างกับพวกเกมเพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นกันติดกันงอมแงมครับ กลายเป็นเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เนี่ยติดหนักกว่าเด็กอีกครับ เอาแล้วเปิดมาลูกนี้เกือบครับแม่ นี่ที่ผู้ใหญ่ทุกวันนี้ติดเกมนี่ เลิกยากครับต้องทำกระบอกเดียวครับ
อันนั้นมันไม่ใช่เกมแล้วทำกระบอกครับ
พอทำกระบอกไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเป็นทำกระบอกนี่อ้วกออกมา แม่ ดูไม่จืดแล้วเป็นยังไง
กลับมาสู่เกมอีกครั้งครับจ่ายมาลูกนี้หนุ่มพลิกมาเจ้านะเข้าขวายิงลูกนี้ข้ามคานครับ
ว่ายิงนี่เต็มข้อเลยท่านั้นนะครับ
สกอร์ตอนนี้ครับ3-3อยู่นะฮะ
อีก7 นาทีครับ
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนครับต้องเร่งนิดนึงครับ เอาทางนั้นนะออกเช่นเดียวกันด้วยครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนตัวให้ครบเลยครับ
ค่อยๆท้อขึ้นมาครับเสียพ่าย เจ้าหนุ่มครับ ตัดที่บอลนะคุณเชื่อว่าตัดที่บอลนะฮะ จ่ายมาเบิก แทงมาลูกนี้หนุ่มดีดมา2-2ยิงแต่โอ้โหครับสกัดลูกนี้ครับแหมยังไม่ตรงกรอบครับ
โอ้บางทีใช่ครับบางทีผู้ตัดสินเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินเนี่ยอย่าไปตัดสินเองครับ
แหมจะ
ดูแล้วจังหวะเนี่ยมัน ยังไม่ จ่าแจ้งครับผู้ตัดสินก็พยายามจะให้เล่นอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่ครับต้องเชื่อฟังคำตัดสินนะฮะ
เข่าซ้ายโอ้โหนี่ขอลองยิงเนี่ยหลายลูกแล้วครับ
อย่างฉลับออกหลังครับยังได้เป็นเตะมุมครับของเสือพ่ายนะฮะ เปิดยัดมาตรงกลางแหมยิงลูกนี้โดนบีบมาก็ยิงไม่ตรงกรอบครับ
นี่นะครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณนะฮะที่สนับสนุนนะครับ ในการเก็บฟุตบอลให้นะฮะ มารับทิป10 บาทที่พี่มัดได้เลยนะฮะ
ได้ครับ มารับได้เลยครับพี่มัดเนี่ยเผื่อไม่รู้ว่าคือคนไหนก็นั่งอยู่ครับเสื้อดำเสื้อขาวครับตัวดำๆครับ
อ๋อใช่ฮะ ก็ติดเกมอีกหนึ่งคนนะฮะคนนั้นครับ อย่างกระดกอยู่ฮะทางด้านของเจ้านายครับขึ้นเกมยังไม่ได้ครับจำนวนลูกโดนตัดมาเจ้าหนุ่มแตะยาวครับยังดักที่แถวสอง หนุ่มแทงมาลูกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับ
โอ้นี่มาซ้อนทันนะตรงกลาง ปล่อยให้แบบยืนตรงนั้นโล่งๆเนี่ยอันตรายครับแหมต้องบอกว่าเนี่ยทำประตูได้บ่อยๆทางกลางซอยทุ่มไปตรงกลางเลยครับเอาแล้วตัดได้เบน โอ้โหทะลุมาเดียวๆยิงแสกเรียบร้อยเลยครับ
นี่ครับจากเจ้านัทครับแหมนี่แหละฮะจังหวะที่ตัดได้แล้วสวนกลับเร็วแบบนี้ครับแหมทางด้านเจ้าเบนครับไหลให้ลูกเดียวฮะแหมลูกเปิดของเจ้าเบนลูกนี้ครับต้องบอกว่าจ่ายลูกนี้ต้องบอกว่าเรียกรถพยาบาลเลยฮะเพราะว่าแทงทะลุเลยครับ เสร็จไปได้ของเจ้านัทครับ
Killer pass เลยครับ
ใช่ครับยิงลูกนี้เด็ดขาดครับ
เฉียบขาดจริงครับพลิกกลับขึ้นมานำอีกครั้งครับ4-3ครับเสียวพ่ายโอ้โหสนุกจริงๆครับ ขึ้นนำ2 ครั้ง แล้วก็กลับมาตามหลังอีกครั้งหนึ่งตอนนี้กลับมาขึ้นนำอีกครั้งครับแม่เสียวพ่าย4-3ดูว่าจะ ยันสกอร์นี้ได้ถึงเมื่อไหร่ครับ เปิดยาวมาเสียงที่หน้าประตูตรงนี้ก็ลึกไปครับ
กลับขึ้นมานำแล้วฮะ เหลือ3 นาทีเศษครับยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ ส่วนในคู่ต่อไปนะครับเป็นนครชัยพลาสติกนะฮะกับเพื่อนบอยครับ
พลาดกันนาทีต่อนาทีแป๊บเดียวนี่เสียประตูแล้วโอ้โหแล้วดูครองบอลช้าขาย ผู้ตัดสินเป่าให้ครับ นี่ครับบางทีต้อง ยังไม่เป่าเนี่ยต้องเล่นเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับดูแล้วถ้าผู้ตัดสินมองแล้วไม่ได้เปรียบเนี่ยต้องให้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับระดับ
การครอบครองบอลเนี่ยบางทีต้องครอบครองบอลจนสมบูรณ์จริงครับผู้ตัดสินก็จะมองว่าได้เปรียบ เอาเขี่ยเล่นกันสั้นๆในแดนตัวเองก่อนนะครับตอนนี้ก็พยายาม ครอบครองบอลไว้เท้าสู่เท้าเหมือนเล่นลิงไปครับ
แทงมาตรงกลางครับเบนเสียบอลครับยังดักได้ครับ ครับลูกนี้ตัดได้ครับจะหลุดมาที่เจ้าหนุ่มแล้วลูกนี้ไปสกัดชัดเจนครับฟาวนะฮะ เอาครับเป็นใบเหลืองที่สองครับเป็นใบแดงนะฮะโอ้โหครับนี่ฮะต้องไปทบ1เลยฮะ นี่ครับจังหวะบอลหลุดไปแล้วครับไปเกี่ยวสกัดครับ ครับ มาดูใบแดงจังหวะนี้ครับแต่ถ้าไม่เสียประตูต้องว่าก็คุ้มนะฮะแต่ว่าถ้าเสียประตูนี้เสียหายเลยครับ โอ้โห
โอ้โหผู้ตัดสินนี่ไม่มีทางเลือกจริงๆครับ
ใช่ครับเป็นเหลืองที่สองนะฮะ กับเสียฟรีคิกนอกกรอบครับไหลมาหนุ่มยิงลูกนี้ยังติดบอลครับ
โอ้6-7นี่ฟุตบอล7คนเนี่ย6-7นี่เสียเปรียบพอสมควรเลยครับ
แหมลูกนี้ก็ฟาวไปอีกแล้วครับเสียพ่ายครับ ฟรีคิกของกลางซ้ายครับอยู่ที่ลูกบอลพัฒนาของเจ้าหนุ่มครับ
ต้องมีผู้เสียสละครับตอนนี้เอาทางนั้นเบนซ์ออกกันครับ
ใช่ครับ
ปรับแผนลงไปเล่นรับก่อนครับ พยายามจะยันให้ได้ครับลูกหนึ่ง
แม่ผู้เล่นน้อยกว่าครับกับนาทีเศษครับจะยันอยู่หรือเปล่าครับเล่นมาตรงกลางครับ
รับโทรศัพท์ด้วยครับต่อ
อันนี้เป็นเพลงครับไม่ใช่โทรศัพท์ครับ แต่ถ้าโทรศัพท์ดังขนาดนี้ผม สงสัยคงไม่ใช้แล้วฮะ
เห็นฝรั่งโทรมาด้วยครับ
ครับเป็นฟรีคิกของเสือพ่ายครับ สกอร์นำอยู่4-3ครับแต่ว่าผู้เล่นน้อยกว่าอยู่1คนครับแม่เกมนี้จบยังไงครับกับนาทีเศษครับยังเลยเปิดยาวมาลูกนี้ต้องทุบแล้วแม่ยังรับไม่ได้ครับ ต้องเร่งเกมแล้วทางด้านของกลางซอยมาที่เจ้าหนุ่มครับ
นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ หนูจะยันอยู่ไหมครับตอนนี้6 คนเนี่ยต้องลงไปเล่นรับก่อนนะ
ทุ่มมาครับเจ้าหนุ่มใหญ่ครับแทงมา แต่ยังดักไว้ได้ครับและยังสวนกลับเร็วมาที่เจ้านัทได้ลูกเดียวกระดกลูกนี้ไม่ต้องกรอบครับโอ้โหเจ้านัทครับ
โอ้โหถ้าได้ลูกนี้นี่ฝังเลยครับ
ใช่ครับกรอบประตูปิดฝาลงครับทำไม่ได้ครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับรอสัญญาณก่อนนะฮะ
เอาเปลี่ยน โอ้โหน่าจะเปลี่ยนด้านผู้รักษาประตูเลยครับ โอ้มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ
ส่วนเกมคู่ต่อไปก็เตรียมตัวได้เลยครับนครชัยพลาสติกนะฮะเจอกับเพื่อนบอยครับ ทดเจ็บนี้2 นาทีนะครับ
ลิโพครับแม่ ผู้ตัดสินบอกขอลิโพครับ
ผมแค่บาดเจ็บ2 นาทีนะฮะมีแต่M100ครับไม่มีลิโพนะฮะ
หรือก็บอกว่าสู้ตายป่ะครับ
<laughs> กดขึ้นมาครับกลางซอยครับกับช่วงท้ายเกมครับทดเจ็บ2 นาทีอยู่ที่เจ้าหนุ่มวางข้างหน้ายิงมาลูกนี้ทุบทิ้งจะมีซ้ำหรือเปล่าครับแม่ผู้รักษาประตูครับต้องวิ่งมาเคลียร์ไปให้ก่อนครับอย่าเป็นลูกทุ่มครับของกลางซอย
โอ้โหนี่แผนยังไงครับตอนนี้เสี่ยวพ่ายนี่เปลี่ยนเอาผู้รักษาประตูครับ
เปิดลูกนี้ก็ เปิดออกไปเองครับ
เล่นมาตลอดทั้งเกมแบบน่าจะมีอาการบาดเจ็บครับเลยเลือกเปลี่ยนออกไปครับ
มองเหมือนทุ่มไกลครับทุ่มมาข้างหน้าเจ้านัทพักอกมาได้เปรียบมาที่แถว2จะแหวก2ลูกนี้เอาหลบมาได้ครับแล้วติดทางด้านของบอลบอลกระชากขึ้นมาเองครับ3-3บอลพาแต่เข้าในไหลมาที่บอลลูกนี้โอ้โหยาวเกินไปครับแม่ลูกนี้ เปิดจับไม่ได้ครับ
พยายามจะเร่งเอาจังหวะตีเสมอให้ได้นะกลางซอยครับ
แม่ได้ลุ้นเลยครับหลุดมาเมื่อสักครู่ครับ
จังหวะนี้ต้องบอกว่ายังแรงกันไปครับ เอาดันสูงขึ้นมาประกบกันหมดเลยนะกลางซอย วางยาวมาลูกนี้มุงทิ้งออกด้านข้างได้ครับ ตอนนี้ทิ้งทางด้านเจ้าไอครับยืนคนเดียวด้านหน้าเลยครับตอนนี้เหมือนขู่ไว้ทางด้านเสี่ยวพ่ายครับ ถือว่าเป็นคนที่เก็บบอลแล้วครอบครองบอลค่อนข้างดีครับ คุมมาสั้นๆดูว่าสองคนก็พยายามครองบอลโอ้โห ก็มั่นใจจริงๆการครองบอลเนี่ยสามคนเอาครับโดนลุมแย่แล้วตัดกลับมาได้ครับต่อทะลุมาเบิร์กโดนเคลียร์ทิ้งออกด้านข้างได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้นะเนี่ยขอโทษข้างสนามเลยครับ
ใช่ครับ
จังหวะเคลียร์นี่ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ แล้วดูไอหลุดมาตรงกลางล็อกเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนิ่งจริงๆครับลูกนี้
โอ้โหต้องชมความนิ่งของเจ้าไอเลยครับโอ้โหเพื่อนน้อยกว่าครับแต่ตัดบอลได้จังหวะนี้ครับเจ้าไอครับล็อกลูกนี้หลังหักเลยฮะแล้วเข้าซ้ายครับยิงไม่เหลือครับแหมผู้รักษาประตูนี่จนปัญญาเลยครับ
ใช่ครับนี่คือแผนที่พวกเขาต้องใช้ครับไม่มีทางเลือกครับ6คนเนี่ยต้องตั้งรับแล้วเราจังหวะสวนกลับต้องเฉียบขาดแบบนี้ครับ
โอ้โหเข้าแขนเลยครับที่ขึ้นนำเป็น3-5-3แล้วก็ต่อหมดเวลาเลยฮะ
เอา เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามนะครับเกมนี้จบไปแล้วต้องบอกว่าสนุกครับคู่ขี้สูสีผลัดกันนำครับสุดท้ายเนี่ยเป็นหน้าเสียวพ่ายครับวันนี้
แหมมาดีจริงๆครับเสี่ยวพ่ายนี่มาดีเลยฮะ
ได้ดีครับ ใช่ครับมานี่มารอก่อนด้วยครับ
แหมยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทั้งสองทีมครับแหมอาจจะมีบ้างครับกระทบกระทั่งนะฮะจบเกมก็จบกันไปครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่า จบเกมก็จบกันไปครับ